จะได้คันนี้มา
เอานะ
ตัวคันนี้โหลดครับโหลดท้ายนิดนึง
เก็บตังค์มาซื้อรถครับ
อ่านับเอาเอาแล้วเวฟอ่ะเวฟขายด้วยป่ะ
นับเลยครับ
เวฟ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ้าวหมุนลง อันนี้สามพันนั่นบอกจัง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาดิพันนี่พันนี่
หนึ่งสองสามสี่
แต่สวิตช์ พวกอะไรเนี้ย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อีก มันจบ
หนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวครับขึ้น
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
แต่เจ๊ก็ไปแก้
อันนี้ จะนับคืนนี้สองพัน เครื่องเดิมๆยังไม่มียกไม่มีอะไรนี่ดูแห้งๆเลยครับ